สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับรัฐบาลรัฐบาลของประชาชนนั่นเอง ซึ่งมีการประชุมครม.กันอย่างเป็นทางการครั้งแรกทันทีนะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เรามาดูนะคะว่าประชุมครม.มีการ เลือกหัวข้อไหนนะคะ หรือว่านโยบายไหนที่จะทำทันทีนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมกันนะคะ สำหรับหนึ่งเลยนะคะ จัดตั้งคณะกรรมการ จัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระเกียรติครบหกรอบนะคะ เจ็ดสิบสอง พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้สมพระเกียรติแล้วก็เตรียมงานให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม สองนะคะ ลดค่าไฟฟ้าจากเดิม สี่ สี่บาทสี่สิบห้าสตางค์ต่อหน่วยเป็น สี่บาทสิบสตางค์ต่อหน่วยนั่นเองก็คือลดลงนะคะ ในรอบบินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปค่ะ แล้วก็ลดราคาน้ำมันดีเซล ให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทต่อลิตร เริ่มวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีการพักพักชำระหนี้เกษตรกร สาม ปี และหนี้ของ อี เอ็ม เอส ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผลักดันการสร้างประสิทธิภาพเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนค่ะ เปิดวีซ่าฟรีชั่วคราวให้นักท่องเที่ยวจีนนะคะ และก็คาซัคสถานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ช่วยสร้างรายได้แล้วก็สร้างงานให้กับประชาชนนะคะ ให้มีการศึกษารายละเอียดการปรับแบ่งนะคะ การจ่ายเงินเดือนของข้าราชการเป็นสองรอบต่อเดือนเริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มเงินสดให้ข้าราชการบรรเทาทุกข์ และจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะคะ ตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์ พาวเวอร์แห่งชาตินะคะ ก็คือดึงศักยภาพเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ แต่งตั้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางการทำประชามติ โดยยึดตามแนวทางศาลรัฐธรรมนูญและใช้เวทีรัฐสภาหารือรูปแบบแนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการและการทำประชามติ เพื่อให้ประชาชนทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมออกแบบกฎกติกาที่เป็นประชาธิปไตยร่วมกันค่ะ และนี่ก็เป็นข้อสรุปมติการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาค่ะ